นั่นเขาเล่นน้ำมาแล้วอีกเส้นอีกสายหนึ่งอยู่นี่นะครับ สวัสดีครับผม thapo วันนี้ผมจะพา ทุกคนมาเที่ยวน้ำตกนะครับวันนี้รู้สึกว่าอากาศร้อนมากเลยช่วงนี้ วันนี้ก็อยู่ ลานจอดรถนะครับ ที่น้ำตกบ้านผมเองนะครับน้ำตก เมื่อก่อนก็เป็นน้ำตก2พี่น้องนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เรียกว่าน้ำตกพระนอคีดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ นี่เป็นป้ายนี้นะครับ ถ้าใคร อยากมาเล่นน้ำก็สามารถมาได้นะป้ายน้ำตกพระนอคีนะครับแล้วก็ทางลงก็ไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นน้ำแล้วก็เพื่อนๆผมลงไป หลายคนแล้วนะครับประมาณสัก 4-5 คนแล้วแหละเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำด้วยกัน ไปชมความสวยงามของน้ำตกพระนอคีกันนะครับโอเคไปกัน โอเคตอนนี้ก็ จะเดินลงไปแล้วนะครับ นี่ทางเดินลง ทางลงนะครับ มันจะชันๆหน่อยนะ ลง นะครับเพื่อนๆลงไปอยู่ข้างล่างกันหมดแล้วนะครับ ชั้นนู้นมันจะสวยกว่านะครับ เนี่ยครับทำไมถึงเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าน้ำตก2พี่น้องนะครับมันจะมี2สายนะ มีสายนี้สายหนึ่ง แล้วก็อยู่นั่นอีกสายหนึ่งนะครับ แม่น้ำมี2สายนะมันจะมารวมกันข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่น้ำตก พระนอคีนะครับอันนี้ สายนี้ มันก็สวยเหมือนกันนะอันนั้นสามารถปีนขึ้นไปได้แต่ว่า มันจะยากหน่อย อันนี้มันจะมี2ชั้นนะ มันจะ ไม่ค่อยสูงแต่ตัวนู้นก็มี2ชั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะสูงกว่า ชั้น2ขึ้นไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนมีคนขึ้นอยู่นะชั้น2แล้วก็มันตกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับตกลงน้ำแล้วมันก็เจ็บเหมือนกันนะเพราะว่ามันสูงมากเดี๋ยว ลงไปดูความสูงเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นข้างล่างนะครับแต่ตรงนี้ผมจะมาถ่าย ให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ แดดมันจะจ้าหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนมากแต่ว่ามาอยู่ใกล้ๆน้ำตกนี่มันก็เย็นนะ ลมของน้ำตกมานะครับไอ้ตรงนี้มันลึกนะประมาณเท่าคอผมเนี่ยตรงนี้นะประมาณเท่าคอผม วันก่อนก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับ ลงไปเท่าคอนี่แต่ว่า ไม่ค่อยเล่นนะครับตรงนี้มันถ่ายรูปไม่ค่อยสวยนะ ต้องลงไปเล่นข้างล่างถ่ายรูปสวยนะครับ เดี๋ยวผม ไปดูอินเสิร์ตกันดีกว่า ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะครับเหงื่อเริ่มไหลแล้วนะครับเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างลงไปหาเพื่อน ละกัน ลงไปดูชั้น ข้างล่างนะครับ ระหว่างทางเดินลงก็มันจะมีนี่ ที่จุดชมวิวนะครับนี่แต่ว่า ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับก็เลยไม่ค่อย ได้มาตัดหญ้านะครับ แต่ว่าถ้าใครดูคลิปนี้ก็สามารถ มาเที่ยวมาชมได้นะครับ มาเที่ยวทุ่งเมืองตองปุ๊บก็ มาทางหนองเขียวนะครับแต่ว่าเลยพระนอคีไป นิดนึง แล้วก็มันจะมีป้ายอยู่เห็นป้ายอยู่ป้ายที่ต้นคลิปนะครับ มันจะมีป้ายอยู่นั่นน้ำตก สูง มาก2ชั้นนะไอ้ที่เห็นน่ะชั้นบนชั้นบนนะครับแล้วก็มีชั้นล่าง อีกชั้นหนึ่ง ดูวิวก่อน แต่ว่าแถวนี้มันเป็น ก้อนหินนะครับ หินอันนี้ก็ลื่นเหมือนกันทางก็ชันเหมือนกันนะครับถ้าเดินลงมาก็ต้องระมัดระวัง เห็นไหมเพื่อนๆเล่นน้ำกันใหญ่เลย เขาเล่นน้ำกันแล้ว เพื่อนๆเขาเล่นน้ำกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ทันเขา ลงเดี๋ยวผมจะลงไปเล่น ด้วยดีกว่าต้องรีบลงไปแล้ว นั่นเขาเล่นน้ำมาแล้วอีกเส้นอีกสายหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่เล่นน้ำเสร็จไปแล้ว รอบนึงนะครับ เล่นแป๊บเดียวเองหนาวมาก นี่ก็ นี่ จะขึ้นมาปีนในนี้เล่นนะครับ หินลื่นมาก มาปีนเล่นนะครับ ว่า นี่ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ นั่นเพื่อนๆอยู่ข้างล่างนู่นถ่ายรูปกัน แต่ผมนี่อันนี้ลื่นมากเลยนะ แต่ขึ้นมาเมื่อกี้ ทางขึ้นง่ายๆเองนะครับ ทางขึ้นก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ แต่เคยมี คนขึ้นไปข้างบนได้นะแต่ว่าผมไม่กล้าขึ้นตรงนี้ มันน่ากลัวเหลือเกิน ดูที่นี่ไปก่อน นี่เห็นน้ำตกหรือเปล่า นี่ น้ำตก ขึ้นมาก็สูงเหมือนกันนะ ข้างล่าง นี่บนหัวนี่ก็เป็นชั้น แรกที่เพิ่งมาเมื่อกี้นะครับมา น้ำตกอีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยลงมาที่นี่แล้วก็ มา ประจบกันที่นี่ นี่ตรงที่เพื่อนๆนั่งกันอยู่นะครับ มาอยู่ข้างนอกแป๊บเดียวก็เริ่มร้อนอีกแล้วเดี๋ยวลงไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็มาปีนผาเล่นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้ว เจอกันข้างล่างนะครับเพราะว่าลงอันนี้ถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวตกนะครับต้องหาที่จับ กลับแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ